สวัสดีครับอาจารย์ต้อมสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ต้อมสวัสดี
ับ
ก็ว่าผมจุดธูป3ดอกเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จุดธูป5ดอกขันห้าเนาะ
ค่ะ
จุดธูป3ดอกกับ5ดอก
ครับ
ครับ
ต่อเนื่องเลยก็ว่าปู่เอ้ยอันลูกคิดอยากแฮงเนาะบ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนใด
ครับ
เอออึดแฮงใดหยังก็บ่ได้กินดอกอยู่ซอลอซื่อๆเลยนี่
ครับ
เออ ก็ว่าป.6เพิ่นว่าเนาะ
ป.6
ปลาแดกปลาแดกนั่นน่ะ
ฮะ
ปลาแดกนั่นน่ะ
ปลาแหลกปลาแดกปลาร้า
ปลาแดกเออปลาร้า
ครับผม
ปลาร้าอันนั้นปลาก่อนอันนี้ก่อนที่เฮ็ดปลาร้ามันต้องตายเนาะ
ครับปลาตาย
เออปลาตายก็เว้าง่ายๆก็603เพิ่นว่า
603
03เออ
ปู่เจ๊กเว้าออกมาเลยบ่ครับเนี่ย
ครับ603คือปลาตายแล้ว
ครับ
ปลาตายแล้วเอามาเฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่แหละก็603เพิ่นว่าบ่มีไผเฮ็ดปลาเป็นดอกเพิ่นว่าเฮ็ดปลาตาย
ฮ้วย
เออ
ปลาเนี่ยมันก็สิบ่แม่น8บ่ครับอาจารย์
บอกเพิ่นว่าป.6เออเนาะบ่แน่เดะเนาะ
ปลามัน8ได้ตายก็0เด้
เนาะ
เนาะครับ
เออ เห็นบ่ผมดักใส่80ไปในหั้นน่ะ
คลิปแรกแล้วเนาะครับเนาะ
เออ พอใส่รวบรวมไปแล้วแต่ว่าที่มักนั่นมัก603กับ 80นี่ล่ะ 8 803นี่ล่ะ
6 ครับ อันนี้603นี่ปู่เจ๊กบอกแม่นบ่ครับ
ครับปู่เจ๊กบอก603
จุดธูปขอนำเพิ่นบ่ครับ
ขออยู่เถียงนี่ล่ะก่อนนอนนะ
เถียงนา
ครับผมก็นั่งสมาธิเนาะ
ครับนี่เถียงนาครับเถียงนาป่ายางอาจารย์ต้อมครับ
คือหลายคุมแต่เออส่ำนี้ล่ะ
อันบัดนี้นั่งสมาธินำบ่ครับนี่
ครับนั่งสมาธินำ
เดี๋ยว
บ่เคยนั่งดนแล้วนะ
FC เขียนใหม่ได้นี่แอดมินเขียนใหม่ได้ครับ603กับ80ครับเลข3ตัวนี้ตัดออกครับ
เออเอาครับเอาแต่80พอสองตัว
แม่นบ่อาจารย์ ครับผม มันสิเป็นหลายตัว
มันหลายคุมเออมันสิหลาย
ครับผม ครับ
เอา80ก็มันคือตัวเก่านั่นนะ
ครับ
เอาตัวท้ายคือกัน เอาแต่3ตัวนะ
ครับ
เออ
บาดนี้นั่งสมาธิเห็นหยังแหน่ครับอาจารย์เห็นตัวเลขบ่ครับ
ก็ บ่เห็นดอกแต่ว่ามันก็ม่วนเริ่มดีขึ้นน่ะนะ
อืมครับ
เออก็แผ่เมตตาให้เพิ่นนำ
ครับ
ทั่วไปนั่นนะ
ครับ
โอ้ลืมอีกอันหนึ่งเพิ่นว่าสั่งบ่าวแอมแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ให้ใส่บาตรให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
โอ้ใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่นโอ้สาธุ
เออ บ่ต้องอันนี้ดอกเพิ่นว่าใส่บาตรใส่ข้าวซื่อๆเด้อ
อาหารบ่ต้องใส่บ่ครับ
บ่ต้องใส่ข้าวซื่อๆใส่ข้าวเปล่านะ
ครับ
อาหารก็ใส่ก็ได้แล้วแต่
ครับใส่ก็ได้เนาะครับแต่ซะเนาะ
เออ ใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาครับเดี๋ยวซั่นบ่าวแอมเลาะทุ่งสิใส่บาตรหยาดน้ำทำบุญให้ปู่เจ๊กอาแปะอากงเนาะครับเนาะกับดวงวิญญาณอยู่ทางพี่
ครับ เออ ก็ว่าเพิ่นนั่นเอางูมาใส่นี่ เพิ่นสองโต
โอ้งูสองตัวฝันเห็นงูสองตัวอีก
เอออยู่เทิงหัว นี่อยู่เทิงหัวเพิ่นนี่
โอ้อยู่บนหัวแอดมินนี่
เออ อยู่เทิงหัวสองโต
ครับ
แผ่เบี้ยนะอยู่เทิงหัวก็ให้เจ้านั่นใส่บาตรให้ปู่เจ๊กได้นี่
โอ้ครับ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 
เออ
อืม
มันสิสะเดาะเคราะห์นะเบิ่งที่น่ะ
โอ้นั่นโอ้ขนคิงลูกครับ
อืม
เออ ให้เจ้าใส่ข้าวให้เพิ่นนั่นใส่กาบ
ครับผม
เออก็กรวดน้ำไปเลย
อ้าวครับได้ครับ
เออ แผ่เลยคือสิเดาะเคราะห์เจ้าของนั่นนะให้ครอบครัว
สิได้มีโชคมีลาภ อืม
ค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เออบ่ต้องยุ่งยากดอกใส่ส่ำใดก็ได้ดอก
ครับ
อืม
ให้เพิ่นใส่ข้าวทางนี้ใส่กลับใส่นำกัน
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่ามันมีงูนะสองโตอยู่เทิงหัวเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
อืม
บัดนี้มันบ่ออกคันใส่แล้วคือมันออก
ครับ
อืม
มันนี่โชคมันจั่งสิเข้า
ครับ
อ๋อค่ะ
เออ
อ้าวเนาะครับเนาะ
นั่นเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ
ลอง
ค่ะ
พวกก็เลยมาตีรวมไปเลยว่า80
เบิ่ง 80
เออ
ครับงูสองตัวนี่บ่ได้ตีเป็นตัวเลขบ่ครับอาจารย์
นี่แหล้วตีพวกตีเป็นภาษาเขมรเนาะ
เป็น 80
ปั้วกับแปด
80 พวกก็ 8 เออ
โอ้ตีเป็นภาษาเขมร
อืม
แต่603เนี่ยปู่เจ๊กเพิ่นบอกเลย
ปู่เจ๊กเพิ่นบอก
ครับ
อืม
อ้าวครับเดี๋ยวสิไปทำบุญ
ก็ 80มันมาเข้ากับตัวนี้แล้วนะกับตัว
ครับ
ค่ะ
เก่า เออ
เขาก็ตัวเก่า
อืม
เออ
อืม
เดี๋ยวสิทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำให้ปู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ต้อมขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะอาจารย์ต้อัมขอบคุณค่ะ
บ ครับผม นี่ล่ะปู่เจ๊กเพิ่นบอกให้บ่าวแอมเลาะทุ่งใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่นเนาะครับเนาะเพื่อจะได้มีโชคใหญ่ครับงวดนี้ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่ง สิไปทำตามที่อาจารย์ต้อมบอกครับ ตัวเลขครับ603 603ครับสองตัวนี่เป็น80เนาะครับ FC แล้วก็ฝันเที่ยวก้อนครับ
ว่าเจ้ามาเนาะโอ้ยมางูทั้งหัวเจ้าว่าอย่ามาใกล้
ฝันรอบแรก ฝันรอบแรกครับ
ว่า
FC
มันก็แผ่เบี้ยเนาะสองหัวเนาะโอ้ย
ฝันรอบแรกนี่ เป็นตัวเลข920 920กับ80แล้วก็78ครับฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9เนาะครับเนาะ ก็เลยแปลเป็นเลข920ครับกับ80จุบปากกันกับ78ครับงวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ครับอาจารย์ต้อมฝันแม่นครับงวดนี้มั่นใจเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับเป็นตัวเลข2ชุดครับอันนี้ชุดแรกอันนี้ชุดที่2ครับ FC อันนี้ปู่เจกมาหาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใช้ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ